ท่านผู้ชมครับ ขณะนี้ก็สตองจังหวัดยโสธรนะครับ มีการลงพื้นที่นะครับที่ สถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า พร้อมระบบส่งน้ำบ้านโพสีฝั่งซ้ายนะครับ เป็นโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่ตำบลโพชัยอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรนะครับ เป็นโครงการของชลประทาน กระทรวงเกษตรนะครับ สภาพเดี๋ยวนี้ก็คือ ไม่สามารถ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมวีรพล บุญเดช ผู้สื่อข่าวทีวีช่อง สิบสาม สยามไทย วันนี้ขอนำท่านผู้ชม มาติดตามชมข่าว ทีวีช่อง สิบสาม สยามไทย มีทั้งข่าวประชาสัมพันธ์ ข่าวร้องเรียนร้องทุกข์ ข่าว กิจกรรม ข่าวอาชญากรรม ก็อยากให้ท่านผู้ชม ไปติดตามชมเชิญทุกท่านครับ ใช้งานได้นะครับ เป็นการ ที่ ทำไปแล้วก็เสียงบประมาณ แล้วก็ไม่เป็นไปตามโครงการ พระราชดำริได้เลยนะครับ ก็อยากให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ลงมาแก้ปัญหา ให้ชาวบ้าน ตาม พระประสงค์ของ องค์ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
ยังก็สอบถาม
กับขณะนี้เราได้ลงพื้นที่ ที่อำเภอ
ป่าติ้ว
ป่าติ้วนะครับ ที่บ้าน
บ้านโพสีหมู่ที่สอง
โพสี หมู่ที่สอง
ตำบลโพไซอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธร
กับลงมาพบกับ ผู้รู้นะครับในเรื่องของ การ ทำชลประทานคลองชลประทานที่หมู่บ้านตั้งแต่วัน ก่อสร้างมาถึงวันนี้ เป็นไปอย่างไรบ้างครับ
คือในช่วง ก่อสร้าง คือมันเป็นงบประมาณ ของพระราชดำริท่านพระองค์ท่าน ได้ให้เงินมีเป็นเป็นทุนมาบริหาร ในด้านแหล่งแหล่งน้ำของหมู่บ้านโพสีตำบลโพไซ อำเภอป่าติ้วนี่แหละ เป็นจำนวนเงิน แปดสิบกว่าล้านบาท
ฝ่ายพระราชดำริ
เป็นเป็นฝายพระราชดำริ แล้วสร้างฝายขึ้นมาแล้ว ทางชาวบ้านก็อยากได้คลองส่งน้ำ เพื่อจะใช้น้ำในการเกษตรเพื่อ ส่งน้ำในการเกษตรให้ พี่น้องเกษตรกรได้รับผล จากการทำนา ไม่ได้หวังนาปังครับหวังนาปีเวลาภาค เวลามันแล้งมันก็แล้ง เวลาถึงปลายปีหรือกลางกลางปีมันมีน้ำหล่อขึ้นมา แต่คลองน้ำนี่ใช้ไม่ได้ ทดลองสองครั้งสามครั้ง น้ำยังไม่ถึงปลายทาง คลองนี่ชำรุดลงแล้ว ชำรุด ชำรุดลงก็ทางด้านด้านทางใต้ของของของระบบ คือคอนกรีตนี่ มันไม่แน่น เพราะ มันก็ขาดพังลงไปพังลงไปแล้ว มันก็เป็นช่องโหว่อยู่ในในตรงตรงตรงกลางตรงตรงที่มันพังนั่นแหละ
ใช้ได้ประมาณกี่ วันกี่เดือนครับ
การเปิดน้ำใช้นะครับ
หลังใช่ใช่หลังจากสร้าง
การเปิดน้ำใช้ไม่ได้ถึงไม่ถึงวัน ไม่ถึงครึ่งวันไม่ถึงวันพอเปิดไปประมาณ ชั่วโมงสองชั่วโมงนี่ครับ
เครื่อง
น้ำจะไปถึงปลายทางเพราะว่า ตรงกลาง
พังก่อน
ตรงกลางนี่พังก่อนก็ต้องปิดเครื่องครับ
จากนั้นก็ใช้ไม่ไม่ใช้อีกเลย
ก็มีทางส่วนราชการหน่วยงานที่รับผิดชอบ ก็ นำงบประมาณออกมาซ่อมมาซ่อม ก็คิดว่าดี แต่ก็มาทดลองใช้มันก็พังเหมือนเดิมครับท่าน มันก็เลยเป็นว่า มันไม่ได้ประโยชน์
ก็เลยไม่ได้ใช้เลย
ไม่ได้ใช้ประโยชน์กับ เกษตรกรครับเพราะว่า ความหวังของเกษตรกรไม่ได้หวังนาปังหรอกเพราะว่าแหล่งน้ำของ บ้านผมมันไม่มีต้นทุนน้ำมันแค่ เก็บกักน้ำนี่แหละระบบของไอ้ ชลประทานนี่แหละ
อยากให้ส่วนราชการมาช่วยเหลืออย่างไรบ้างครับขณะนี้
ในในในส่วนนี้อยากให้ทางราชการนี่ มาบูรณะ คือมาปรับปรุงใหม่ ด้านคลองส่งน้ำ ครับด้านคลองส่งน้ำเมื่อเวลา ฝนแรง พอเกษตรกรทั้งทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งฝั่งซ้ายฝั่งขวานี่แหละได้รับผลประโยชน์จาก เครื่องสูบน้ำ ของของ โครงการนี้ครับ
แล้วเครื่องสูบน้ำเดี๋ยวนี้ก็ใช้ไม่ได้เลย
เพราะใช้ไม่ได้เพราะว่าไม่มีน้ำ
ไม่หมายถึงเครื่องเนี่ยมันพังแล้วใช่ไหมครับ
ไม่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 พังครับ
อ๋อเครื่องยังใช้ได้อยู่
เครื่องยังใช้ได้พอน้ำขึ้นพวกผมเนี่ยผมเป็นในฐานะประธานฝั่งทาง ด้านด้านซ้าย ก็ทางประกอบทั้งผู้ใหญ่บ้านและคณะกรรมการผู้รับผิดชอบและชาวบ้านก็ มาลากมาจูงไว้เข้าฝั่งไว้เมื่อเวลาน้ำลงก็ มาปล่อยลง เพราะว่าช่วงนี้มันก็เป็นน้ำที่ขาดไม่ก็ไม่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้ก็อยู่อยู่ระบบนี้แหละครับ
ปล่อยไว้ ทางสตองทางประธานสตอง มีแนวคิดอย่างไรบ้างครับสำหรับเรื่องนี้
ครับผมผมนายประสวินอนประธานสตองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดยโสธร ครับซึ่งโครงการทั้งหมดที่ทำมาก็เพื่อประโยชน์ส่วนรวมเนาะ ครับโครงการตามพระราชดำริ ที่สร้างขึ้นมาพศสองพันห้าสิบสี่ใช่ไหมครับลุง
ห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่นะครับ
ห้าสิบสี่
แต่มันชำรุดทรุดโทรมหมายถึงว่าการใช้งานไม่ไม่เต็มที่ งบประมาณเยอะนะครับแปดสิบกว่าล้านที่สร้างมา ซึ่งเป็นงบประมาณจากภาษีประชาชนทั้งหมดนะครับ แต่มันใช้ไม่ได้สมเหตุสมผล งบประมาณเยอะแต่การทำงานนิดเดียว นะครับ ผมในนามประธานสตรองยโสธรต่อต้านทุจริต ก็เลยชมพาชมรมสตรองนะครับ ลงมาดูที่หน้างาน ก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ พอหน้าแล้งน้ำหมด พอหน้าฝนน้ำมา ก็บางทีน้ำมันก็เต็มทางโน้น ตรงนี้ก็ใช้ไม่ได้ใช่ไหมฮะ คือชาวบ้านฟังเสียงสะท้อนแล้วอยากจะให้โครงการนี้ แก้ไข โดยที่มีคลองน้ำตลอด อย่างมันตื้นเขินก็ควรจะขุดลอก ของกรมชลประทานนะครับที่สร้างมานะครับ ครับ
แล้วทาง ประธานสตองจะดำเนินการอย่างไรต่อไปครับ
ผมจะต้องแจ้งเข้าที่ปปชยโสธรและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับ ให้มาดำเนินการดำเนินการแก้ไข ในส่วนนี้นะครับที่ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนอย่างมากครับ ในตอนนี้เป็นเบื้องต้นก่อนนะครับครับ
ชาวบ้าน อยากให้มีการแก้ปัญหาเรื่องคลองส่งน้ำระบบระบบคลอง คือมัน มีความเสียหายหลายจุดคือมัน มันชำรุด ด้านบนก็ ทะลุลงไปด้านล่างก็เป็นโหว่เมื่อเวลาน้ำหลาก สองฝั่งน้ำซึมซึมซับเข้าไปในในใต้ ใต้คลองน้ำคลองน้ำก็ทรุดลงพอทรุดลงแล้ว คอนกรีตของของของคลองน้ำนี่ก็แตกลงไปเป็น เป็นช่องโหว่ทำให้ ระบบส่งน้ำไปไม่ถึงปลายทาง
จึงขอจึงอยากขอให้
ใช้ไม่ได้ จึงอยากจะขอให้ทางส่วนราชการพิจารณา ซ่อมแซมเพื่อให้ใช้ประโยชน์ในการเกษตรของชุมชน หมู่บ้านโพสีในพื้นที่ของตำบลโพไซ ครับ
นะครับขอบคุณยันเสีย
สรุปแล้วบ่บ่บ่มีผู้ใดรักษาช่วยกัน
นี่ก็เป็น คลองระบายน้ำคลองส่งน้ำนะครับที่ชำรุด
น้ำเลยลงตามซะ
แตกทรุดทรุดโทรม ต้องรับการแก้ไขนะครับ
ใช่ พอมันเป็นหู้นะ พอมันเป็นหู้แล้วปุ๊บน้ำไหลลงปุ๊บมันก็ไหลดินหนีเห็นบ่
แค่
มันก็สุด
แค่น้ำลงไปแค่ประมาณ
โอ้แบบนี้แหละ
เป็นแบบนี้นะครับ ท่านกำนันท่าน
ร้อยต่อนี่แค่นี้
เป็นกี่จุดครับนี่ ประมาณกี่จุด
หลายแฮง
เป็นลักษณะนี้ถึง
ผู้ใหญ่บ้านมามามา
ผู้ใหญ่บ้าน
มาออก
ครับเนาะ
ครับผม
อ่าเป็นยังไงครับที่ลักษณะพื้น คลองน้ำที่มันชุดชำรุดแบบนี้ แตกร้าว ทั้งหมดมันประมาณกี่จุดที่มันแตกร้าวลักษณะนี้ครับ
ครับผมคลองน้ำ นะครับที่สร้างขึ้นมาฝั่งซ้ายนะครับชุมชนหมู่สองโพสีตำบลโพไซ คือตั้งแต่ที่เริ่ม นะครับเริ่มทดลองใช้น้ำนะครับคลองก็ไม่ไม่สามารถรับน้ำได้ นะครับรับได้ก็น้อยส่วนมากจะ จะ จะรั่วนะครับจะรั่ว
จะรั่ว แตก
รั่วแตกนะครับ พอมาถึงปีนี้นะครับพอปีนี้ความชำรุดมันมากนะครับ จุดแบบนี้อยู่ประมาณ อ่าสามสิบจุดนะครับแต่ว่าถ้ารวม ทั้งคลองเลยเนี่ย คงจะชำรุดตกอยู่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าในการแก้ไข มีทางเดียวหรือทำใหม่นะครับต้องรื้อทำใหม่ไม่งั้นก็ถ้าซ่อมเหมือนเดิมนะครับซ่อมไม่ได้ปูนมาปะมันก็แตกเหมือนเดิมนะครับ
คล้ายๆลักษณะการ บดอัดพื้นดินไม่ได้ ไม่แน่นพอ ทำให้น้ำซึมแล้วก็ทรุด
ครับมีตรงนั้นมีส่วนและอีกส่วนหนึ่งคือ ดินที่เรานำมาก่อสร้าง มันจะเป็นดินเหนียว นะครับเวลาแห้ง โดนน้ำมันจะละลาย ละลายเร็วไม่เหมือนไม่เหมือน ผสมกับทรายนะครับถ้าเป็นดินล้วนมันจะแน่น แน่นกว่ากันนะครับครับผม